อาจารย์ขอน้ำมนต์ด้วย
น้ำมนต์ได้ได้ได้เดี๋ยวเป่าให้ มานี่อาบน้ำมนต์นะ ขอน้อยแท้เอาไปสักแพ็คนึงไม่ดีเหรอ อ๋อที่เกียจอ๋อเราแล้วทัวร์โอเคโอเค อันนี้มือก็สั่นแล้วไอ้ห่ามึงทำเฮียอะไรไม่มือสั่นแล้วกูใจเย็นอย่าเพิ่งสั่นเดี๋ยวมึงได้ลงแน่
เหมือนเคยไปไหม เคยไปไหมคะเคยไปหาอาจารย์หรือยัง
มือไม้สั่นไอ้พวกทำตัวมีพิรุธ มาเนี่ยจะต้องสั่น ไม่ได้เข้าเชือดนะ ไม่เข้าห้องเชือดไง เอาเอาลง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 อุบาริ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 เอาเอาเอาลงมาลงมาลงอุบาริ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 เออเอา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 นาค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 เออเอาเอาเอาหลบมันจะเลื้อยออกหน่อยนะเอากูอยากจะดูนาคเลื้อยที่ชุมพรหน่อยไม่เคยเลยราชบุรีเลื้อยบ่อยแล้วเลื้อยโชว์กูหน่อยเลื้อยเลยโชว์เลยไปมึงหลบไปก่อนไปข้างหน้านู่น
เดี๋ยวมา
เลื้อยไป เลื้อยไป เลื้อยไป
ชื่อนะ
เลื้อยไปหลบหน่อยเลื้อยไปเลื้อยไป รับมันลงไปเลื้อยไป เลื้อยไป
เดินได้ไหม
เลื้อยไป โอ้ยเป็นไงล่ะเลื้อยไป เปิดให้แล้วเนี่ยเลื้อยไป เลื้อยไป เลื้อยไปเลย เลื้อยไป เลื้อยไป เป็นไงล่ะเลื้อยไป
อุ้ยสายสาย
เลื้อยไป
ทอดทอดเลยเบาเบาทอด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 เลยทอดเลย
เลื้อยไป เลื้อยไป
ที่ตังไหมคะ
เลื้อยไป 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 เลื้อยไป
อุ้ยไม่ไม่ได้ ใครมี power bank ไหมคะ
กลับมา กลับมาหากูนี่ กลับมา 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 เออ กลับมาเออเอาเอาเอา เออเนี่ยแหละกูดีใจชื่นใจเหลือเกิน เป็นนาคโอ้โหกูลดน้ำหนักหน่อยนะบอกเมีย เออ เออเอาเปิดให้แล้วนะอันนี้สายยานไหนเนี่ยปู่ศรีสุโธหรือเปล่าเนี่ย
เบาเบา
หรือปู่ไหน พญานะ แม่ย่าอ๋อแม่ย่าแม่ย่าแม่ย่า แม่ย่านะบูชาถูกหรือเปล่าที่บ้านน่ะตอนเนี้ยไม่ถูกเลยมึงถามเลยบูชาอะไรตอนนี้
พี่คะ หมดเลยเบ็ด เออ
เอา
มันมันเข้ามาอ่ะ
เอาถามเลย สีขาว เอาเป็นปู่สีขาว องค์ผู้หญิงสีขาวเอาเป็นลูกผู้หญิงเลยเหรอ เอาเป็นลูกหญิงสีขาวไม่เอาพญานาคไปดูมันจะมีอยู่เป็นสีขาว เอาน้ำด้วย เอาน้ำ อ่างใหญ่ๆ อ่างใหญ่ๆเอาเป็นลูกผู้หญิงนะมันจะเป็นถ้าเกิดจะมีเป็นพญานาคแล้วก็ปั้นหัวเป็นผู้หญิงก็ได้เป็นนาคอะหางเป็นนาคแต่ว่าหัวเป็นหญิงอะนะน่าจะมีแต่ถ้าเกิดไม่มีก็ลักษณะเป็นคนก็ได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะทำอยู่แล้วแหละพญานาคแขกแต่เป็นผู้หญิงสีขาวนะเออ หมากกินไหม เอาหมากไหมตอนนี้สักหน่อยเอาหมากมาทำอ่ะ อ่าเราเป็นมิตรกันกินมากินนี่นะ เนี่ยกินหมาก หมากนะ แล้วตอนนี้หมาก ปู ผลไม้ ใช่ไหมแล้วอะไรอีกเพิ่มเอา ชาเรื่องอะไร มะพร้าวอ๋อน้ำมะพร้าวเออเออชอบน้ำมะพร้าว โอ้ได้มาเจอแล้วลงใต้มาแล้วนี่ลงใต้แล้วไงเห็นกูชัดๆพวกมึงเป็นไงบ้าง เก่งเหมือนในคลิปเปล่า เหมือนไม่เหมือน ก็น่าจะเปิดก็เปิดแล้วแหละตอนนี้ก็เปิดเปิดให้สุดแล้วกันนะไปนะ ทวดเหรอ อ้าวทวดนะทวดนะกูบารยาบารยลงมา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 ทวดลงมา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 กูบารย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 ลงมาลงมาทวดลงมาลงมาลงมาลงเออเอาเอาเอา อันนี้ทวดอะไร
ทวดสีขาว
ทวดสีขาว ที่บ้านทำโอเคป่ะตอนนี้หรือไม่ถูกอีก ถาม
ผิดชาติไปเดี๋ยวเจ๊
เปิดไหน โอ้เปิดตานะทวดนะทวดชีพขาวใช่ป่ะอยู่ที่บ้านเขาดิ ดูแลร่างนะ นะเออนะ เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะคุณลงมาใต้แล้วนะมาเจอกันนะ อ้าว ใจไหมเอาเปิดหูให้ได้ยินนะ ไป เปิดให้หมดเอาเปิด อ้าวคุยกัน บุหรี่เอาบุหรี่บุหรี่สองมวนสองมวน สองมวนติดติดเลย ไอคิวสามสิบมึงรอก่อนนะไอ้ใช่ไอ้ไอ้ไอ้นั่นไอ้สกลอยู่ไหนวะ ไอ้สัตว์ไอ้ผีเวรมึง เอาบุหรี่บุหรี่ อ่า เนี่ยผมผมเนี่ยเวลาเนี่ยมันกะเกณฑ์ไม่ได้ไงบางทีเขาอยากเจอผมเข้าใจป่ะข้างในอ่ะ ก็เลยต้องมานั่งคุยกัน เออ ไอ้นี่มองมึงมึงมึงอย่าด่าหัวนะ มึงเงียบเลยนะมึงหัดมึงหยุดพูดสักเดือนหนึ่งอ่ะแล้วคนจะรักมึง ไงบ้าง ถูกต้องมันบอกถูกต้อง เหี้ยขนาดแม่งทวดยังรู้เลยบอกถูกต้องไอสัตว์ปากมึงนี่ หัวในไหนเนี่ยมึงดูนั่งดูหัวนั่งยิ้มอยู่ ด่าไปก่อนมึงมานี่มา มึงมานี่เลยมึงจะได้มึงมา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 ให้เขาด่า อ่านี่มึงนั่งนี่มึงอ่ะมึงถามเลยเนี่ยมึงจะได้รู้เนี่ยมึงถามนี่อ่ะถาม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 เนี่ย ปากพาจน มึงฟังเนี่ยเนี่ยมันจะแม่นตรงนี้แหละเอามึงมึงด่าก่อนกูล้างไม้ก็คือ
นี่ครับ บรรยากาศนะครับเนี่ยลูกศิษย์ยังยังมาเรื่อยๆนะฮะยังมาเรื่อยใครกำลังเดินทางอยู่นะฮะไม่ต้องรีบนะครับขับรถดีๆนะครับ
ว่าเยี่ยมเบิ้ลมาได้ไง
ขับรถระมัดระวังนะฮะข้าวพร้อมนะครับกับข้าวพร้อมนะครับ บรรยากาศก็ดีมืดฝนนะครับนะฮะ
เอามึงฟัง เฮ้ยผัวมานั่งฟังด้วยไอสัตว์มันด่าเมียมึงแล้วมานี่มามึงมึง ไปไป อืม มึงฟังไหม เสียงไม่มีนะ เออทำไมบุหรี่อร่อยไหมเอาไปมึงให้เขาด่าเลยพอแล้วเออไปนั่งไป ใจนะไอสัตว์กูด่าเนี่ยให้เขาพูดจะได้รู้กูเกลียดพูดเท่าไหร่หรอก อ๋อมาแล้วมาแล้ว ว่างๆไปสำนัก อ๋อ อ๋อได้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  ได้
ลืมไมค์
จะลงอ๋อมีกงด้วย ไม่รู้องไหนแล้วใช่ไหมมึงนี่กูแล้วนี่ อ่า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 ค่อยๆถอนนะเดี๋ยวเอาดูไปก่อนดูให้หมดก่อนแล้วค่อยออกอ่าเดี๋ยวผมจะเรียกองค์ลงจะได้จบ
จะได้จะได้บูชาถูก ก็มีเขียว
อืม
อืม จริง
มีหมอนวดเหรอ ว่าเดี๋ยวองรอเดี๋ยวใจเย็นกัน แหมชื่นใจ คนนี้อันองค์นี้ก็บุหรี่นะ ค่อยๆถอยนะเดี๋ยวอีกองค์จะลงใช่ไหม
ทำไมมันอายปวดหลัง
อ่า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  เอาลงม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 ากูบาริกาดายาบาริกาบาริกาลงมาลงมากูบาริจิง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 กูบาริจิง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 ลงมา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 เออเอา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 กูบาริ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 โอ้โหลำเลยกูบาริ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 กูบาริจิงบาริจิงบาริจิงกูบาริจิงคนหน้าใช่ไหม กูบาริจิงบาริจิงบาริจิงบาริเดี๋ยวเปิดให้ใจเย็น
ต้องเป็นเพลงที่เชิดลงอ่ะ
อืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ว่าบอสไม่ใช่
ไม่ใช่ว่าบทอ่ะต้องเป็นเพลงที่พี่เคยเปิดอ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า
ดนตรีลูกทุ่งเดี๋ยว
เอาลงมากูบาริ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  เมียลำบอยปะ มีด้วยเหรอ ไม่รู้ มีเหรอ
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นแต่ไม่รู้ว่ามี
แล้วว่ายี่สิบสี่กุมภา พอมีเงอแม่มาพอ หน้าลูกแม่ พอคืนนี้แม่มาพบ ตายแล้วเราก็ตายแล้ว
เอาเป็นไงไม่รู้ดินี่เขาไม่รู้เหมือนกันถาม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 
องค์องค์นี้เจอเจอได้ว่า เป็นเป็นใครเจอได้มันคือ หลวงล้านใดเหรียญโต๊ะกาโต๊ะบูชาโต๊ะ
เอาบอกบอกเขาบอกลูกหลานเขานี่บอกเขา
เอา
เปิดปากไอ้กูกูต้องเปิดปากเลยใช่ไหมเนี่ย เอานะเปิดนะพูดนะเปิดปากนะเวสะภุสะ เวสะภุสะเวสะภุสะเออนะเอากบริกบริกบริกบเปิดนะเปิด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 พูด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 เออเอา
เจอได้ได้มันคือหลวงล้านในเหรียญโต๊ะบูชาโต๊ะ
อืม
ใครเป็นใคร
คุณหมอจับผีมา
อ๋อ
ผีมันเอาไปจ้องมาที่มันโต
อ๋อเป็นเป็นเป็นกาบรรพบุรุษนะเป็นกาที่ที่เตียวบ้าน
อืม
เป็นเพื่อต่อกับหม้อบีเป็นนะหม้อบี
ถ้าว่าเป็นไปได้นะ
กับ
เอาแล้วย่าคิวไหนอ่ะอ๋อย่าท้ายๆเลยเหรอ
คือหน้าบ้าน
แม่เขาท้ายๆหรือเปล่าแปด
บ้านแม่มันก็ได้นะ
กับกับกับ
พอได้แก่บุญได้ทุกอย่างนะ
กับกับ ได้เลยแล้ววันนี้ได้มาอาจารย์
ไอ้ขอบคุณเกเปิดทางเปิดได้
เออ
ได้ไปบูชานะ อย่าไปติ้งเขาหยกผ่านนะ
กับกับ
หยกผ่านไหว้ที่บ้านเมนก็ได้นะ
กับกับ ให้กาจือกาจือว่าพื้นนี่กาจือว่าพื้น
ปู่หมอ
ปู่หม้อนะ
หมอหนูราย
อ่าครับ
นะ
ครับ
ที่ปีข้าวมันเอาไปส่ง
ครับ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 
มึงเอามาตีมันโต
ครับครับ
ก็ไม่อยากไป
อ๋อไม่อยากไปนะ
อืม
ครับครับครับไม่ปื้อโยบหลงล้านนะหลงล้านในบุญญาโตไปอย่างไร
ต่ำตาที่
ครับครับ
ก็จะได้ช่วยลูกหลานทุกคนนะนะ
ครับครับ
บอกหัวมันเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะ
ครับครับครับ พ่อก็ไม่สบายอยู่ด้วย
อ๋อ
ของล่าง
นี่ก็ อ๋อก็คุยตามนะทำตามที่เขาบอกนะ
ครับครับ
เออเพราะผมไม่ค่อยรู้อะไรหรอกนะทำตามนั้นทีผมก็ได้รู้แล้วนะ
ครับครับ
โอเคร่างก็โอเคนะให้ทำรับอะไรอยู่แล้วผมไม่ต้องแล้วหรือว่าโอเคแล้ว
บอกมันสวดมนต์มั่งนะ
ครับครับครับ
อย่าเล่นเตะปันนี้นะเองนะ
ครับครับ
อย่าเล่นแต่พันนี้นะ อย่าเล่นแต่พันนี้
ครับ
เอานะค่อยๆถอนแล้วกันนะเดี๋ยวล่ามจะแย่นะค่อยถอนไปนะถอนไปนะถอนไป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 ถอยไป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  ถอยไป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 เออถอยไปนะค่อยๆถอนไป เออ <laughs> โอเคกูมึงนี่ก็เกือบชั่วโมงกันนะเนี่ย
อาจารย์ทำน้ำมนต์ให้
น้ำมันไอ้แกะ
ได้ได้เอามาให้ มาจากไหนที่ที่ไหนนะ
ที่ตรัง
มาจากตรังโอเค
ที่เคยบอกอาจารย์ทำบายศรีสองหมื่นกว่า
อ๋อ ยังไงกูเห็นต้องมีใบส่งใบสีเลยถูกป่ะ
บายศรียังหกไปหมดหกไปหมดหกหมื่นกว่า
หกหมื่นกว่าใบสีแดกไม่ได้นะใบสีอ่ะไอ้เหี้ย กูเห็นลงมาเนี่ยไม่เห็นมีใครบอกเลยว่ากูจะเอาใบสีเหี้ยไม่มีหรอกมีแต่เอาพวกผลไม้ของกิน
นั่นแหละก็เอาแต่ตังค์หมดไปแสนกว่า
บ้า หมดแสนกว่ามาหากูหมดกี่บาท
<laughs> สองร้อย
เออสองร้อยทำบุญมาสองร้อยเออไปเชิญ